รักนี้ผีลุ้นโดยสติมาบทที่10
พูดบ้าอะไรของคุณวะ
คนที่โมโหสุดขีดแต่ยังคงสุภาพได้ตามประสาคนได้รับการอบรมมาดีตวาดเสียงดัง ใช้ฝ่ามือยันอกของวินไว้ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะโดนอีกฝ่ายคว้าจับข้อมือแล้วกดแนบกับแผ่นอกตึงแน่น ปันพยายามดึงมือออกแต่กลับถูกแรงที่มากกว่ารั้งไว้จนสองร่างชิดกันเข้าไปอีก เหลือบตามองอีกคนที่เหลือเห็นดวงตากลมโตเบิกกว้างแก้มเนียนแดงก่ำเลยยิ่งร้อนรน
ไอ้บ้านี่ปล่อยนะเว้ย
ปันฮึดฮัดความที่มีใบหน้าละไม้น้องสาวคนเล็กเป็นหนุ่มหน้าสวยผิวขาวอมชมพูและรูปร่างค่อนข้างเพรียวบางผิดกับพี่น้องผู้ชายอีกสองคน ทำให้มีประสบการณ์ถูกเพศเดียวกันเข้ามาเกี้ยวพาอยู่บ้างแต่ไม่เคยถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้
ยังไงน้องแป้งก็ต้องเป็นแม่ของลูกเพราะผู้ใหญ่ตกลงกันไว้แล้วแต่ผมมีพื้นที่สำหรับคุณเสมอนะ สนใจไหม
เสียงกระซิบที่เบาพอให้ได้ยินกันสองคนและลมอุ่นๆที่ปะทะใบหูทำเอาปันฟิวขาด
ไอ้วิปริตเอ้ย
มัณฑนากรหนุ่มใช้มือข้างที่ว่างชกไปที่ลำตัวของอีกฝ่ายแต่เพราะอยู่ใกล้กันเกินไปจึงทำได้แค่ให้ร่างสูงหนาผละออกห่างไปได้นิดเดียวเท่านั้น
พูดจาแบบนี้ถือว่าเหยียดเพศนะเนี่ย
ถ้อยคำนั้นทำเอาปันหน้าร้อนถูกของอีกฝ่ายไม่ว่ารสนิยมทางเพศของวินจะเป็นเช่นไรก็ถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล คนอื่นไม่ควรจะไปตัดสินหรือใช้ถ้อยคำเหยียดหยาม
ผมขอโทษ
ปันเอ่ยออกมา
แต่ คุณก็ไม่ควรมา นั่นแหละ
กลืนคำว่าลวนลามลงคอไปเพราะยังกระดากเกินกว่าจะนำมาใช้ในสถานการณ์นี้ วินส่งยิ้มที่ดูจริงใจอย่างที่สุดมาให้
ขอโทษมันอดไม่ได้จริงๆ แต่ผมก็นึกแล้วว่าคุณต้องเป็นคนแบบนี้แบบไหน
คราวนี้ปันงงกับท่าทีของอีกฝ่าย
เป็นคนใจกว้างเป็นคนที่ผมจะจีบได้ไงไอ้
มัณฑนากรหนุ่มกลืนถ้อยคำด่าทอลงคอไป ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงที่ข่มให้ราบเรียบที่สุด
ผมไม่ได้ชอบแบบคุณ แล้วชอบแบบไหน
เสียหนุ่มปลายตามองไปยังแป้งจี่ที่ยืนตาโตแก้มแดงมองสองหนุ่มประจันหน้ากันอยู่
หรือแบบนั้น
ทั้งสองคนยังพูดกันด้วยเสียงกระซิบเพราะไม่อยากให้สาวน้อยได้ยินถ้อยคำ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
ปั้นเอ่ยสีหน้าท้าทายบอกตัวเองว่าแค่กันท่าไอ้หนุ่มรุ่นพี่เพราะอยากจะช่วยสาวน้อยให้รอดพ้นจากการถูกคลุมถุงชนเท่านั้น
ถ้าชอบแบบนั้น ก็ไม่มีปัญหา
เสียงทอดนุ่มนั้นทำให้มัณฑนากรหนุ่มคลายใจได้เพียงเสี้ยววินาทีเพราะประโยคถัดมาทำเอาเขาทำหน้าไม่ถูก
เพราะผมก็ชอบเหมือนกัน น้องแป้งเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมอยากให้อยู่ในชีวิตแต่ก็ยังมีอีกคนที่ผมชักอยากจะให้อยู่ด้วยกัน
สายตาหวานเชื่อมที่ส่งมาพร้อมประโยคนั้นบอกให้รู้ว่าวินหมายถึงใคร
ผมว่า มันคงเป็นชีวิตที่มีความสุขมากๆเลย
เอ่ยจบเจ้าตัวก็หันกลับไปยืนตรงหน้าสาวน้อยแป้งจี โยกหัวเล็กๆด้วยท่าทีรักใคร่ก่อนจะเดินลอยชายผ่านหน้าปันออกประตูรั้วบ้านสารากรไป พี่สาม พี่สามเป็นอะไรไป เฮียวินพูดว่าอะไรแป้งจีถลามาเขย่าแขนแงนมองมาด้วยสายตาห่วงใย ถึงเฮียวินจะดูร้าย ก็ร้ายจริงแหละ แต่ร้ายกับบางคนเท่านั้นพี่สามไม่ต้องกลัวนะแป้งคุยได้ ปันข่มใจให้สงบก้มลงมองใบหน้ารูปหัวใจเล็กๆสบตาคู่โตสวยแล้วส่งยิ้มให้
ไม่มีอะไรหรอกยายตัวเล็กแค่ผู้ชายคุยกันน่ะไปไปไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวงานไม่เสร็จ
หลายวันถัดจากนั้นมาการเสริมฐานรากของบ้านสารากรคืบหน้าไปมาก อีกไม่กี่วันแผ่นไม้พื้นเรือนที่ถูกรื้อออกก็จะสามารถวางกลับลงไปที่จุดเดิมได้ โดยแผ่นที่ผุกร่อนจนหมดสภาพก็จะถูกแทนที่ด้วยแผ่นไม้ที่มีขนาดเดียวกันและอายุอานามใกล้เคียงกัน การซ่อมบ้านคืบหน้าแต่เรื่องที่สมาธิสงสัยยังไม่ได้คำตอบ เมื่อเจ้าของบ้านมีเวลาแวะมาที่บ้านสารากรเพียงวันละไม่กี่นาที เพราะลายผ้าสวยๆที่สิทธิออกแบบเกิดไปถูกตาต้องใจบริษัทต่างชาติเข้าเธอจึงต้องนั่งออกแบบของใช้ในชีวิตประจำวันที่มีผ้าไทยเป็นส่วนประกอบหลายชิ้นเพื่อเตรียมไว้ให้ลูกค้าที่จะมาเที่ยวเมืองไทยในเดือนหน้าได้ตัดสินใจ หลายคืนที่ผ่านมาบ้านสารากรยังคงเงียบสงัด และยังไม่มีรปภ.มีชีวิตคนไหนยอมมาเฝ้าให้ มีเพียงเด็กน้อยผมจุกที่แต่งชุดนักฟุตบอลทีมดังมาเดาะบอลเล่น มีหญิงชราในชุดเสื้อลูกไม้นุ่งซิ่นใหม่เอี่ยมนั่งชมจันทร์บนเก้าอี้โยกที่ชานบ้านชั้นสอง และมีสองหนุ่มสาวที่บางคราวก็มานั่งเล่นตรงชานบ้านชั้นล่างหรือง่วนอยู่ในห้องเล็กด้านหลังถกเถียงกันเรื่องการทดลองทางวิทยาศาสตร์บางอย่าง รถบรรทุกคันยาวแผ่นป้ายทะเบียนจังหวัดใกล้เคียงเคลื่อนตัวช้าๆมาจอดที่ริมรั้วบ้านสารากร ผู้ชายชุดดำสวมหมวกไหมพรมสีทึม4คนลงมาจากรถอย่างเงียบเชียบ ทั้ง4คนแยกย้ายกันทำงานมีทั้งที่ปีนรั้วเข้าไปในบ้านตัดโซ่ที่คล้องประตูเพื่อนำรถคันใหญ่ถอยหลังเข้าไปยังโรงเรือนที่เก็บไม้และเฟอร์นิเจอร์ แต่เพียงไม่นานรถคันใหญ่ก็วิ่งตะบึงออกจากเขตคฤหาสน์โบราณ แล้วทิ่มหัวลงไปยังที่ดินรกร้างฝั่งตรงข้าม แล้วทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงัดดังเดิม รถเก๋งกลางเก่ากลางใหม่แล่นอย่างเร็วมาตามถนนหน้าบ้านสารากร แล้วจอดต่อท้ายรถกระบะสองตอนยกสูงติดตราบริษัท สมาธิและปันรีบร้อนลงจากรถเดินเข้าไปหาพี่ชายคนโตที่ยืนโทรศัพท์อยู่หน้ารั้วบ้านที่เปิดกว้าง
เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่หนึ่งแล้วนั่นรถใคร
สมาธิชี้มือไปที่รถบรรทุกคันใหญ่ที่จอดทิ่มหัวอยู่ตรงป่ารกๆ
ไม่รู้ว่ะ มาถึงเช้านี้ก็เจอสภาพนี้แล้ว
เสียงเอะอะที่ดังมาจากในบ้านทำให้สามพี่น้องหันไปมองคนงานรายหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามารายงาน
นายครับนายมาดูนี่เร็วๆ
นี่ที่คนงานเอ่ยถึงคือผู้ชายสองคนในชุดดำคลุมหัวด้วยหมวกไหมพรม คนหนึ่งนอนครวญครางยกมือไหว้ท่วมหัวพร้อมพร่ำพูดอะไรไม่เป็นสัม อีกคนนอนนิ่งจนไม่รู้ว่าแค่หมดสติหรือหมดลมหายใจไปแล้วไม่ว่าจะเพียรถามเท่าไรก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับทั้งสิ้น เสียงรถตำรวจที่แล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านทำให้พี่ชายคนโตและคนรองผละจากจุดนั้นปล่อยน้องชายคนเล็กให้จัดการกับผู้บุกรุก
หาเชือกมามัดไว้ก่อนมาตอนกลางคืนคลุมหัวมาแบบเนี้ยไม่ได้มาดีแน่
ปันชี้มือสั่งคนงาน
ไม่น่าจะมีอะไรหายไปนะพี่จำเนียนสภาพดูเรียบร้อยมากเลย เหมือนไอ้สองคนนั่นน่ะมันยังมาไม่ถึงโรงเรือนนะครับนายแล้วโดนอะไรเข้าซะก่อน
จำเนียนมีน้ำเสียงหวัดหวาดสายตากวาดมองไปทั่ว
ไม่ว่าจะโดนอะไรเข้าก็ถือเป็นโชคดีของเรา
น่าเสียดายที่ทั้งสองคนมองไม่เห็นเด็กผมจุกที่ยกไม้ยกมือพร้อมร้องบอกเสียงใส ขอรับความดีความชอบ ฝีมือหนูเองหนูแค่ออกมายืนมองลุงสองคนนั่นก็ชักแงกแงกเลย เจ้าตัวเล็กที่วันนี้เปลี่ยนมานุ่งโจงกระเบนไม่สวมเสื้อ เตรียมไว้เผื่อจะได้เป็นนายแบบให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพ สาธิตด้วยการเดินทะลุออกมาจากผนังโรงเก็บวัสดุ มายืนกางขาเท้าสะเอวสองข้าง แล้วขยายขนาดหัวกลมๆให้โตขึ้น น่าเสียดายที่มนุษย์สองคนตรงนั้นไม่มีใครมีบุญ เอ๊ะ หรือมีกรรมได้เห็น ทั้งสองคนเดินทะลุผ่านตัวเจ้าผีเด็กเข้าไปสำรวจของด้านในเพื่อความมั่นใจ หลังจากตำรวจเก็บรอยนิ้วมือแฝง ลากรถคันที่คาดว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุ และนำตัวคนร้ายสองคนไปยังสถานีตำรวจเพื่อสอบสวนแล้ว คฤหาสน์สารากรก็กลับเข้าสู่สภาพปกติ ไทยมุงที่วันนี้กล้าเข้ามาใกล้พื้นที่บ้าน ก็สลายตัวไป พร้อมคาดเดาไปต่างๆนานา ว่าใครน่าจะอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี่ เรื่องมันเป็นไงมาไง เล่ามาเลยคุณ สิทธีคว้าแขนของสมาธิ แล้วลากตัวไปซุบซิบอยู่ใต้ต้นจามจุรี ลืมสนใจสายตาที่มองมายิ้มยิ้มของอีกสองหนุ่ม คุณถามพวกเขาให้หน่อยสิ สถาปนิกหนุ่มส่ายหน้า
คนเยอะไป ผมมองไม่เห็นใครเลย รอค่ำๆถามพี่สาวคุณเองดีกว่าไหม ว่าแต่วันนี้งานไม่ยุ่งแล้วเหรอ
ยุ่งสิ เพิ่งทำไปได้ 2-3 ชิ้นเอง
มิน่า ไม่มีเวลามากินข้าวกับผมเลย ให้ช่วยไหม
หืม สิทธีมองคนตัวโตตรงหน้าด้วยสายตาสงสัย
ผมช่วยได้นะ งานผมก็งานออกแบบนะ เสร็จงานเย็นนี้ผมแวะไปหาคุณที่ร้าน อยากกินอะไรเดี๋ยวผมไปซื้อให้ เรานั่งทำงานกันไปกินข้าวไปด้วยดีไหม
เห็นสีหน้ากระตือรือร้นนั่นแล้วสิทธีรู้สึกอุ่นวาบในอก นานแค่ไหนแล้วหนอที่ไม่มีใครอยากใช้เวลาร่วมกับเธอแบบนี้ น่าจะนับตั้งแต่ที่ศิราตายจากไปแบบกระทันหัน แบบที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัว อยากจะซาบซึ้งต่อแต่นึกได้ว่ายังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องเลยต่อรอง เดี๋ยวฉันมาหาคุณที่นี่แล้วถามเรื่องเมื่อคืนนี้ก่อนแล้วค่อยออกไปซื้อของเข้ามากินกัน เชิญพี่ชายกับน้องชายคุณด้วยดีไหม
จะดีเหรอ หลายคนก็วุ่นวายนะ
สถาปนิกหนุ่มดูไม่ค่อยเต็มใจ งั้นก็แล้วแต่คุณ ฉันไปก่อนนะ วันนี้ที่ร้านยุ่งด้วย เอ่ยจบเจ้าของบ้านสาวก็เดินฉับๆกลับไปยังร้าน รีบซะจนไม่ทันเห็นใครบางคนที่เกาะรั้วบ้านด้านหนึ่งมองมาด้วยสายตาหงุดหงิด เพราะปฏิบัติการล้มเหลว ลุง เสียงเรียกลากยืดยาวทำเอาสมาธิหนาวสะท้าน แม้จะเห็นกันมาหลายหนแล้วแต่ยังอดสะดุ้งไม่ได้ เดี๋ยวนี้เจ้าผีเด็กมันพัฒนาขึ้นมากเพราะโผล่หัวโตๆมาเรียกเขากลางวันแสกๆทั้งที่มีช่างทำงานกันอยู่เต็มบ้าน สมาธิหันมองไปรอบๆเมื่อเห็นว่าไม่มีใครมองอยู่ก็รีบก้าวลัดเลาะไปบนไม้กระดานที่พาดไว้กับคานเพื่อตรงไปยังพื้นที่หลังบ้าน เดินไปถึงก็สะดุ้งอีกเฮือกเหงื่อแตกซิก เมื่อเจ้าตัวน้อยทำเนียนมาคลอเคลียกอดรัดขาเขาเพื่อขอรางวัล หนูเฝ้าบ้านให้แล้วตามสัญญาจัดการลุงสองคนนั่นจนชักแงกๆเลย ขอสนามเด็กเล่นเป็นรางวัลนะลุงนะ
ทำบ้านเสร็จแล้วจะทำให้ ทำตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรื้ออีกเพราะต้องทำสนามใหม่หมด
สมาธิกระซิบแบบขยับปากให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้คนอื่นผิดสังเกต
เฮ้ย
หัวใจแทบจะวายลงไปตรงนั้นเมื่อผีชราที่ถือพัดลูกไม้ลอยลิ้วมายืนตรงหน้า ไหนล่ะโอ่งสวยๆที่สัญญาไว้ เสียงแหบเครือทวงถามสมาธิยกมือไหว้ท่วมหัว ยายสวงช่วยหนูจัดการอีกสองคนบนรถด้วยจ้า เด็กชายสรพงษ์ช่วยเสริม ฉันไม่ได้ทำอะไร แค่ยืนชี้หน้าพวกมัน สองคนนั้นนะขับรถหนีไปนอกบ้านเลยแต่ไม่รู้ทำไมพุ่งลงไปที่พงหญ้า ผีน้อยเล่าต่ออย่างเมามัน
ทำดีมากเจ้าหนูแล้วก็ ขอบคุณนะครับคุณยายคนสวย แล้วจะให้รางวัลตามสัญญา แต่ตอนนี้ ขอไปทำงานก่อนนะ
สมาธิหันไปด้านหลังแล้วสะดุ้งเมื่อพี่และน้องชายรวมทั้งคนงานที่อยู่ตรงห้องโถงกลางหยุดงานกันหมดแล้วมองมาที่เขาเป็นตาเดียว
ชิบหายแล้วเขาจะว่ากูบ้าไหมเนี่ยโอ๊ย
คำสุดท้ายร้องขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อพัดผ้าลูกไม้เคาะมาที่แขนเขาพร้อมเสียงดุแหบๆพูดจาไม่สุภาพ ไม่ได้รู้สึกเจ็บแต่อุทานด้วยความตกใจซะมากกว่า จากนั้นสถาปนิกหนุ่มส่งยิ้มแห้งๆให้คนที่มองอยู่แล้วทำทีเดินสำรวจพื้นที่ด้านหลังแบบเนียนๆ บ่ายนั้นสิทธิในฐานะเจ้าทุกข์และสมาธิในฐานะตัวแทนบริษัทผู้เสียหายต้องเดินทางไปโรงพักเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมแม้จะออกเดินทางจากบ้านสารากรเหมือนกันแต่ไปรถคนละคันเพราะนาฏรับอาสาพาหลานภรรยาเดินทางไปสถานีตำรวจด้วยตัวเองในว่าเป็นเพื่อนกับผู้กำกับจะได้ช่วยประสานงานให้ทุกอย่างสะดวกมากขึ้น น่าเสียดายที่คดียังไม่มีอะไรคืบหน้า คนร้าย2คนที่ถูกควบคุมตัวไว้ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด โดยมีตำรวจเฝ้าหน้าห้องตลอดเวลายังให้ปากคำอะไรไม่ได้เพราะไข้ขึ้นสูงยังนอนไม่รู้สึกตัว แต่ตำรวจมั่นใจว่าน่าจะมีคนร้ายมากกว่า2คน ส่วนรถคันที่ก่อเหตุนั้นเจ้าของแจ้งความว่าถูกขโมยมาหลายวันก่อนหน้านี้ สมาธิคันปากยิบยิบรู้ดีว่าคนร้ายมีด้วยกัน4คนจากคำบอกเล่าของเจ้าผีเด็กแต่ยับยั้งใจไว้ไม่บอกข้อมูลออกไปเพราะไม่รู้จะอธิบายกับตำรวจอย่างไรเกี่ยวกับที่มาของข้อมูลนี้ เย็นย่ำร่างสูงใหญ่มานอนทอดอาลัยอยู่บนโซฟากลางบ้านเช่าแผนทำคะแนนกับสาวพังไม่เป็นท่า
อ้าว มานอนเป็นหมาหงอยอะไรตรงนี้วะเจ้าสอง สาวเขาไม่ว่างกินข้าวกับแกหรือไง
ศีลเอ่ยถามน้องชาย
เออดิญาติเยอะมากเดี๋ยวคนโน้นมาถามคนนี้มาหา ขนาดไปโรงพักไปตามเรื่องไอ้โจรที่มันเข้ามาขโมยของวันนี้น้าเขยเขายังตามประกบตลอดไม่มีเวลาส่วนตัวเลย
สมาธิบ่นด้วยท่าทางเซ็งสุดขีด
แกเป็นอะไรกับเขา ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันถามใหม่ เขาเป็นอะไรกับแก ถึงต้องมีเวลาส่วนตัวอยู่ด้วยกัน ก็เป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันไง
เอาจริงดิ ปันอุทาน
แล้วน้องโมน้องหน่อยน้องซีซี่น้องจุ๋มน้องอะไรต่อมีอะไรของแกล่ะ
พี่ชายยังสงสัย
เฮ้ยนั่นมันอดีตน้องๆทั้งนั้นแหละ
คนนอนเอกเขนกตอบพลางค้อนพี่ชายไปด้วย
แล้วน้องนุ่มล่ะ
น้องชายโพล่งขึ้นมา
น้องอะไรนะ
สมาธิอุทานนึกสังหรณ์ใจแปลกๆ
ตอนพี่สองไปโรงพักมีสาวแวะมาหาบอกว่าชื่อน้องนุ่มเขาได้ข่าวเรื่องโจรขึ้นไซต์งานเราเลยแวะมาถามข่าว เรื่องมันดังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ศีลอุทาน
นั่นลูกสาวคุณอาคมที่ขับรถชนฉันไง บังเอิญไปกินอาหารร้านเขาเมื่อวันก่อน เคลียร์ให้หมดจดนะเว้ยสอง อย่าไปทำเล่นๆกับคุณน้ำหอม ผู้หญิงตัวคนเดียวคนที่เขารักตายจากไปหมด เขาไม่ควรต้องมาเสียใจมาผิดหวังอีก พี่หนึ่งควรจะห่วงพี่สองมากกว่าไหม คุณน้ำหอมเขาสวยเลือกได้แถมยังมีมรดกอีก เออนั่นสิฉันก็ลืมนึกไปเทียบกันแล้วดอกฟ้ากับหมาวัดชัดๆ
แล้วพี่คนโตกับน้องชายคนเล็กก็ประสานเสียงหัวเราะกันดังลั่น
เออรักพี่รักน้องกันมากเลยนะเนี่ย ชิ ใครไม่รักก็ช่างนางฟ้ารักลุงสองหนูมารักพี่ก็พอแล้ว
แล้วคนพี่น้องไม่รักก็กระเด้งตัวลุกขึ้นวิดีโอคอลหาน้องสาวทันใดโดยมีพี่และน้องชายร่วมผสมโรงใช้เวลาคุยเล่นกับหลานน้อยอยู่นานสองนาน วันรุ่งขึ้นสถานการณ์ที่บ้านสารากรกลับมาเกือบปกติ งานซ่อมบ้านยังคงเดินหน้าได้ตามแผนแม้คนงานจะจับกลุ่มซุบซิบและมีท่าทีหวาดระแวงอะไรบางอย่างอยู่บ้าง ศีลนำวิทยุเข้ามาตั้งไว้ปล่อยให้คนงานหมุนหาคลื่นที่ชอบเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย พอถึงเย็นการซ่อมแซมและเสริมฐานรากของบ้านก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไม้กลับมาปูพื้นบ้านได้ในวันรุ่งขึ้น
พรุ่งนี้แกสองคนจัดการเรื่องบ้านนี้กันต่อนะ ฉันต้องกลับไปดูงานทางโน้นเกรียงมันโทรมาหาเมื่อบ่าย บอกว่าลูกค้าอยากปรับสัญญา
ศีลเอ่ยกับน้องชายเมื่อคนงานเก็บของและทยอยกลับที่พักกันหมดแล้ว เมื่อเริ่มก่อตั้งบริษัทของสามพี่น้องมักจะรับงานซ่อมแซมและปรับปรุงบ้านไปทีละหลังเพราะกำลังคนมีน้อยและมักรับงานไม่ใหญ่นักเป็นงานปรับปรุงบ้านแบบร่วมสมัย จนกระทั่งเพื่อนรุ่นพี่ของศีลว่าจ้างให้ปรับปรุงบ้านเก่าอายุนับร้อยปีให้กลายเป็นโรงแรมขนาดเล็กซึ่งเป็นงานที่สามพี่น้องมีความสนใจอยู่เป็นทุนเดิม จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้เข้ามาจับงานด้านนี้ ยิ่งเมื่อพันอินบิดาของพันแสงผู้เป็นน้องเขยของสามหนุ่มเข้ามาสนับสนุนด้านเงินทุนเมื่อเกือบ2 ปีที่ผ่านมา ความกว้างขวางของนายทุนใหญ่ทำให้มีงานใหญ่และท้าทายเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะงานรีโนเวทบ้านเก่าทั้งเพื่ออยู่อาศัยและปรับปรุงเป็นโรงแรมขนาดเล็กเป็นงานที่ต้องใช้เวลาและความละเอียดประณีตเป็นอย่างมากขณะเดียวกันก็มีรายได้ดีมาก แต่ศีลผู้เป็นหัวเรือใหญ่ยังคงไม่ทิ้งงานปรับปรุงบ้านขนาดเล็กที่ทำมาตั้งแต่เริ่มตั้งบริษัท เพราะมองเห็นว่างานยิ่งเล็กยิ่งหาคนทำยาก บริษัทใหญ่มักไม่รับงานเล็กที่งบประมาณน้อย ส่วนการว่าจ้างผู้รับเหมา ที่ไม่ได้ทำบริษัทเป็นกิจจลักษณะก็สุ่มเสี่ยงที่งานจะไม่ได้มาตรฐานผู้รับเหมาทิ้งงานหรืองบบานปลาย บริษัทสามพี่น้องจึงฝึกลูกน้องที่มีฝีมือและมีความรับผิดชอบมารับงานเล็กเหล่านี้แทน ซึ่งงานในส่วนนี้ก็ถือว่าไปได้ดีเช่นเดียวกัน
ไม่ต้องห่วงงานทางนี้เลยพี่หนึ่งผมกับเจ้าสามเอาอยู่ไหนๆก็จะกลับกรุงเทพแล้วพี่หนึ่งน่าจะใช้เวลากับครูจี๊ดให้มากๆหน่อย รถไฟขบวนสุดท้ายแล้วนะเว้ยพลาดจากคนนี้กลายเป็นตาลุงแก่ๆคาคานไม่มีลูกเป็นของตัวเองแน่ๆ
สมาธิเอ่ยกลั้วหัวเราะเพราะความที่บิดาและมารดาของสี่พี่น้องเสียชีวิตพร้อมกันจากอุบัติเหตุตั้งแต่ศีลเพิ่งทำงานได้เพียง2 ปี ขณะที่น้องอีก3 คนยังเรียนหนังสือ แม้จะมีเงินสะสมเก็บไว้ให้ลูกๆพอสมควร และศีลมีรายได้ดีจากการเป็นวิศวกรในบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ แต่ก็ถือเป็นภาระหนักสำหรับคนที่เพิ่งพ้นวัยเรียน ชายหนุ่มจึงต้องทุ่มเททั้งเวลาและความใส่ใจ เพื่อจะประคองน้องๆให้ก้าวพ้นช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย และเรียนจนจบในสาขาที่แต่ละคนสนใจ ไม่มีเวลาที่จะสานสัมพันธ์กับใคร จนกระทั่งบริษัทเริ่มอยู่ตัวมีรายได้สม่ำเสมอ น้องสาวคนเล็กชิงแต่งงานมีลูกไปก่อนแล้ว คุณลุงที่ยังหนุ่มจึงกลับไปติดต่อกับเพื่อนฝูงสมัยเรียนมัธยม และได้พบกับช่อแก้วหรือครูจี๊ด คบหากันฉันคนรักมาร่วมครึ่งปีแล้ว
งั้นฉันคงอยู่ทางโน้นสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็อาจจะไปไปมามา มองหางานทางอื่นป้อนให้พวกเด็กๆมันด้วย ตามสบายเลย เย็นแล้วกลับบ้านกันไปได้แล้วทั้งสองคนเลย
สมาธิรีบไล่
พี่หนึ่งจะได้ไปพักผ่อนไง พรุ่งนี้ต้องขับรถเข้ากรุงเทพอีก จากนี่ไปกรุงเทพแค่200 โลเนี่ยนะ
พี่ชายขมวดคิ้ว
เออนะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วพักผ่อนเยอะๆแหละดี เก็บแรงไว้ แต่งปุ๊บจะได้ติดปั๊บ มีหลานให้พวกผมเลยไง จริงไหมเจ้าสาม
คนมีเป้าหมายอยู่ในใจอยากรีบกลับบ้านเช่าเอออไม่ขัดใจพี่ชายรอง
ผมไปกับพี่หนึ่ง ทิ้งรถคันเล็กไว้ที่นี่แล้วกันนะ เออดี ฉันจะได้ออกไปซื้อของกินอร่อยๆแล้วไปช่วยหนูหอมทำงาน
สมาธิบอกหน้าระรื่น สามคนพี่น้องล็อกบ้านสารากรแล้วเดินตามกันออกมา เกือบถึงหน้าประตูรั้วศีลก็นึกอะไรขึ้นได้
แต่จะว่าไป ฉันก็เป็นห่วงบ้านนี้นะ โจรมันเพิ่งพยายามจะขโมยไม้ไป เราควรอยู่ดูสถานการณ์กันก่อนไหม เมื่อคืนอาจจะแค่โชคดีก็ได้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ที่นี่มียามชั้นดีเฝ้าให้ โจรกระจอกมันเลยเป็นสภาพนั้นไง เออผมลืมเล่าไปว่าคุยกับพวกที่เฝ้าบ้านแล้ว
สมาธิลดเสียงลงตรงประโยคท้ายด้วยความเคยชิน เมื่อพูดถึงยามเฝ้าบ้าน แม้จะมั่นใจว่าไม่มีใครอื่นอยู่ในบริเวณนี้
เป็นข่าวดังไปทั้งจังหวัดแบบเนี้ย ไม่มีโจรที่ไหนกล้าเข้ามาขโมยของอีกแน่ๆ
สถาปนิกหนุ่มเอ่ยอย่างมั่นใจ ไม่ได้นึกเลยว่าอาจจะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้